สวัสดีครับ พอดีวันนี้ระบบได้ทำการแจ้งเตือนให้ผมทำการอัปเดตเป๋าตังเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนำขั้นตอนนี้มาแชร์ให้กับทุกท่านด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างครับ เมื่อเราคลิกไปที่เป๋าตังก็จะมีข้อความแจ้งเตือนให้เราทำการอัปเดต ให้เราเลือกไปที่ตกลง แล้วคลิกไปที่อัปเดตแถบสีฟ้าด้านล่าง เลือกดำเนินการต่อ จากนั้นเลือกดาวน์โหลดตอนนี้ แล้วคลิกที่ตกลง คลิกเปิดเป๋าตังแถบสีฟ้าด้านล่าง จะเห็นเป๋าตังใบใหม่ก็ให้คลิกเข้าไป ต่อไปให้ป้อนเบอร์โทรศัพท์เพื่อขอรหัส โอ ที พี จากนั้นก็ป้อนรหัส โอ ที พี เข้าไปนะครับ มาถึงหน้านี้ก็ให้ทำการติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไขด้านล่าง เสร็จแล้วก็ให้คลิกตกลงที่แถบสีฟ้าด้านล่าง ขั้นตอนต่อไปก็ตั้งพินหกหลักของท่านเอง เสร็จแล้วให้คลิกเข้าไปที่ G-Wallet นะครับ คลิกเข้าใช้งาน G-Wallet ที่แถบสีฟ้า ก็อ่านเงื่อนไขนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตกลง หน้านี้ก็อ่านเงื่อนไขแล้วก็คลิกยินยอม ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะครับ ให้เลือกที่บัตรประชาชน คลิกแถบสีฟ้าด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำการถ่ายบัตรประชาชน โดยต้องคลิกอนุญาตให้เขาทำการถ่ายภาพ และต้องอนุญาตให้เขาเข้าถึงไฟล์ภาพด้วย หน้านี้ให้ใส่ชื่อ ใส่นามสกุลเป็นภาษาไทย เมื่อเสร็จแล้วก็ให้กดยืนยันที่แถบสีฟ้าด้านล่างนะครับ ให้กดยืนยันที่แถบสีฟ้าอีกครั้ง กดที่แถบสีฟ้าด้านล่างเพื่อทำการสแกนใบหน้าของเรา เมื่อสแกนใบหน้าเสร็จแล้วก็ให้กดตกลงที่แถบสีฟ้า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการอัปเดต หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ทุกท่านอย่าลืมติดตามผลงานของเราในคลิปถัดไปนะครับ